ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ เบิกทรัพย์กาสิต่องวดให้เนาะหลังจากเมื่อคืนแก้บนไหว้ปู่ไหว้ย่าแล้วละฝันเนาะจ้ะเนาะเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมถือมา3งวดติดแล้วพี่น้องกัน ดีใจกับ FC ที่ถูกนะคะ
ครับเนาะอยากจะแบ่งปันนะครับ
อยากแบ่งปัน
ครับสวัสดีครับเบิกทรัพย์
สวัสดีค่ะ
ครับผมงวดที่แล้วตรงๆ
พี่น้อง3งวด300,000ถือว่าหลายดอก เพราะว่าเบิกทรัพย์ขอปู่ขอย่าไว้เนาะก็สิเปิดเผยให้ฟัง
อ๋อ
ลูกหลานขอเงินสักล้านหนึ่งเด้อว่าซั่น
ในฝันใช่ไหม
ของจริงๆนี่ล่ะ
โอ้โห
ขออีหลีนี่ล่ะบ่บอกไผแต่ว่าขอไปก็บ่ว่าขอหลายแต่ขอล้านหนึ่งว่าซั่น
อ่า
แต่ว่าก็ต้องล้านหนึ่งว่าซั่นเพราะว่า สิเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวแล้วปู่เอ้ยขอทุนสักล้านหนึ่งว่าซั่น แปลกอยู่เด้เนาะ
ครับ
หรือสิบังเอิญหรือสิปาฏิหาริย์แล้วแต่สิคิดเนาะแต่ว่าเบิกทรัพย์คิดว่าปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เบิกทรัพย์ศรัทธา
อืม
อันนี้ศรัทธาส่วนตัวเนาะค่ะบ่ได้ชวนคนงมงายหรือว่ามาศรัทธานำแต่ว่าสิแบ่งปันแค่ตัวเลข
ครับ
แต่ว่าสำหรับผู้ใดจากมาไหว้ก็บ่ได้ขัดเนาะผู้เพิ่นถือเลขนำหลายเที่ย ว่านคนไต่โทรมา
อ่า
สายไต่โทรมา
ครับผม
เบิกทรัพย์ว่าซั่นซื้อเลขซื้อจังใดก็บ่ถูก มาถูกกับเบิกทรัพย์ถูกทุกงวดเลยเพิ่นว่า ถูกทั้งไทยทั้งตำลาวว่าซั่นถูกทุกงวดเลยดวงเข้ากันมากอยากไปมากเพิ่นว่า เมื่อวานนี้
ครับ
บาดนี้เบิกทรัพย์ก็เลยว่าสาธุปู่กับย่าเพิ่นจองมาหากันก็หลายผู้หลายคนเพิ่นถือเพิ่นมีน้ำใจ ก็ขอให้ขึ้นไปหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อให้อย่าได้ทุกข์อย่าได้ยากให้ถือเลข ตลอดตลอดถือน้ำปูน้ำยาเฮา ขันศรัทธาปู่ย่าก็ขอให้สำเร็จ เพิ่นน่ะถือเพิ่นน่ะมาถมที่ให้เพิ่นมาตั้งศาลให้จังซี่นะตั้งหอตั้งโฮงให้แล้วก็มาร่วมสร้างพญานาคให้นำจังซี่นะ ก็ขอให้เพิ่นซุคนเด้เวลาไหว้น่ะขอให้ตลอด เพราะว่าเพิ่นมีน้ำใจส่งมาเนาะเพิ่นศรัทธาเพิ่นถือเลขบอกง่ายๆเพิ่นก็เลย
ครับ
ส่งมาให้บางคนก็ว่าติดต่อเบิกทรัพย์บ่ได้อยากมาไหว้เนาะค่ะ 0928618214 0928618214 ก็โทรดูๆแน่เพราะว่าเบิกทรัพย์ เครื่องนี้มันบ่ค่อยอันเสียงบ่ดังแอดไลน์เอาก็ได้เนาะ เสียงบ่ค่อยดังแหมโทรศัพท์หรือบ่ก็โทรดูๆนะจ๊ะ แต่ว่าลางเที่ยบ่ว่างก็บ่ได้รับเนาะ
ครับเมื่อวาน
ก็โทรค่อยๆเอา
กระโดดน้ำไปแล้ว
โดดไปแล้วสองเที่ยพุ่นว่าน
อืม
0928618214ก็สิห่างเอาละเครื่องนี้ก็ได้
ครับ
บาดนี้ เป็นหยังคือโดดน้ำเบิกทรัพย์บนไว้3งวดถือเลขทั้ง3งวดบนโดดน้ำทั้ง3งวดเนาะค่ะ เมื่อวานกระโดด2เที่ย แม่มื้อแลงโดดอีกพี่น้องคือขอเพิ่นต่องวดพร้อม กะฝันละเด้เมื่อคืน
อ่า
ฝันว่าฝันสองเที่ยเลยสิเว้าให้ฟัง ฝันรอบแรกหั้นนะ ฝันว่าเมื่อบ้าน ที่อยู่อุบลบ้านเกิดนะจ๊ะ ร่วมพี่ร่วมน้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกัน อยู่เรือนนะ พี่น้องป้องปายก็ไป พากันอยู่ตั้งว่าโดนแหมในความฝันอยู่ได้เดือนหนึ่งแล้ว ได้ว่าอีแม่ว่าซั่น ข้อยสิกลับอุดรแล้วอยู่โดนแล้วสิพอเดือนแล้วได้อยู่อุบลนี่ว่าซั่น แม่นอยู่เพิ่นได้ว่า ให้เมือนำแหน่เด้อเพิ่นได้ว่าเอาสิมานำอยู่บ่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าไปนำอยู่เพิ่นว่าอยู่อุบลโดนแล้วเพิ่นได้ว่าจั่งซี้
ใครใครก็จะไปด้วย
แม่
โอ้
บาดนี้ก็เลยกินข้าวกินน้ำกันซะก่อนนอนจักคืนน้อว่าซั่น พากันนอนอยู่เรือนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันแซวซะ หยอกกันเล่นกันมีความสุขหลายเนาะค่ะ คันฝันเที่ยใดมันสิออกทะเบียนบ้านเนาะค่ะเนาะ คือ154เนาะค่ะทะเบียนบ้านอันนี้คือต่องวดไว้กลับเมื่อวานเนาะไปโดดน้ำกลับมา จุดธูปได้787เนาะค่ะ78เบิกทรัพย์ก็มักอยู่เพราะว่าเป็นทะเบียนรถเก๋ง มันบ่คันออกงวดที่แล้วก็มักอยู่คิดมักอยู่787นะคะจุดธูปได้ แล้วก็มา ฝันต่องวดเมื่อคืนนี่ล่ะ ทะเบียนบ้านฝันเที่ยใดมันมักสิออก มันสิออก14 54หรือบ่ก็15น่ะแหมพี่น้อง แต่ว่าหันบ่คันขยายให้ บาดนี้ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำห้องก็ตี 1ตัวนี่ว่าซั่นฝันช่วงตี 1เนาะค่ะ บาดนี้ก็เลยมาเข้าห้องน้ำไปนอนต่อ ฝันอีกบัดนี้ ฝันว่าไปบุรีรัมย์หาน้องสาวบัดนี้ น้องสาวไปขายแคนตาลูปอยู่ข้างทาง ขายได้บ่ล่ะน้องว่าซั่น ขายได้อยู่เด้ว่าซั่น แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นกำไรแหมว่าซั่น เอาคือบ่ไปขายของนำเอื้อยคันบ่เห็นกำไรได้ว่าจั่งซี้ ยายสิให้ดอกว่าซั่น ผู้ละ400ว่าซั่นสองคนสิให้800ว่าซั่น ยายสิจ้างดอกว่าซั่นในฝันหั่นน่ะฝันรอบสองเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ขายเบิ่งก่อนอยู่นี่ก็พอไปเรื่อยๆอยู่ว่าซั่น บัดนี้พากันเก็บของอีกเด้บัดนี้ น้องอันมึงพากูมาอันบุรีรัมย์เฮ็ดหยังพากูไปอุบลทำไมอีแม่กับอันผัวกูก็อยู่ท่าอยู่อุบลเบิดว่าซั่นท่าอยู่เรือนพุ่นว่าซั่นยังไปฝันเกี่ยวเรือนหลังนั้นอีกอยู่ แม่กับแฟนนี่ไปท่าอยู่บ้านเลขที่154เลยให้น้องเมื่อส่ง
มันเลขที่154
ข่อยบ่ไปส่งดอกเจ้าไปเองว่าซั่นก็เลยว่าไปส่งกูบขส.เด้อกูสิขึ้นไปเองว่าซั่น
อืม
ยังโง่ไปบ้านเลขที่154ฝันว่าเขาไปถ่าอยู่เรือนเบิดน่ะนะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
154ก็เลยตัวงวดตัวนี้ล่ะ
อืม
กับ4080นี่ เพราะว่าสิจ้างเขา400สองคนนี่เขา800ว่าซั่น
ครับ
4080ก็ไปตรงทะเบียนรถอีกแต่ว่ามักนี่มักแล้วคือ154เนาะ ฝันสองเที่ยในคืนเดียวกันแหม ฝันวนเกี่ยวกับบ้านเนาะจ้ะ นี่ล่ะได้เงินเลขแล้วสิไปซื้อตัวนี้ล่ะก่อนเสี่ยงไว้ก่อน ผู้ใดบ่มั่นใจก็ บ่ทันซื้อก็ได้หรือว่าอยากลองเสี่ยงเบิ่งก็ซื้อไว้น้อยๆเบิ่งจักใบลอตเตอรี่จักใบเนาะ 154คันฝันดีก็จั่งโทรมาบอกก็ได้นี่
ครับ อืม
แต่เบิกทรัพย์ฝันสองรอบในคืนเดียว สิลองไปซื้อมาเสี่ยงเบิ่งจัก หน่อยก่อน มื้อนี้สิไปรับทรัพย์หรือสิไปเอาเงิน สิไปไล่เก็บเงินถืกหลายหม้องพี่น้องหลายหม้องหลายบ่อน
อ๋อครับ
ไปไล่เก็บเงินก่อน ต่องวดไว้ก่อนสิว่าบอกซ่าเนาะแต่ว่าก็ระวังเด้อจ้าระวังเลขอั้นเนาะจ้างวดที่4นะคะงวดที่4ช่วงนี้ เพิ่นก็ให้เบิกทรัพย์เก็บกำเงินเพราะว่าปู่เพิ่นให้เบิกทรัพย์ซื้อเอา ซื้อเป็นพิเศษเลยเพิ่นว่าก็เบิกทรัพย์ก็ซื้อหนักเด้ ได้3งวดแล้วบ่ฮู้ว่า FC ถือซะบ่ทางบ้านน่ะนะ ถ้าถือก็คอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจในเด้อค่ะบ่ถือก็คอมเมนต์มาได้เนาะจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เป็นกำลังใจผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้อง ให้ร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะผู้ใดร่วมสร้างพญานาคนำก็ให้รวยกว่าเก่าให้รวยขึ้นไปให้ถึก เป็นแสนเป็นล้านเด้อถือเลขก็ได้อย่าถืกหน่อยเนาะค่ะเนาะลูกหลานปู่ย่าให้รวยสู่ผู้สู่คนอย่าให้มีผู้ทุกข์ผู้ยากเด้อสาธุบารมีปู่ย่าลูกหลานขอพรเด้อนี่เด้อ
เป็นแนวทางเป็นความฝันนะครับ ต่องวดไว้ก่อนเนาะเบิกทรัพย์
แม่นค่ะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
แม่นค่ะ เลขธูปกันผู้ใดมักกะ อยู่ทางเทิงเนาะจ้าเลขงามคือกันเลขธูปก็ได้
ใคร ใครจะไปวันจันทร์ก็สามารถไปได้เนาะเบิกทรัพย์
ค่ะมื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
คันผู้ใดสิไปตามล่าวันจันทร์มื้ออื่นถ้าฟังเด้อค่ะเด้อเบิกทรัพย์สิปล่อยมื้ออื่นเลยเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเก่งก่อน เก่งก่อนมื้ออื่นสิปล่อยเลยนะจ๊ะ
ครับ
สาธุ
ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม